สวัสดีครับพบกับ Divas Gamer นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ประเทศ BerLin Roleplay นะครับวันนี้เราจะมาหาหนุ่มสาวซาวดีอันนี้คือ EP 1ของเรานะครับว่าเราจะได้เจอกับใครบ้างยังไงก็ติดตามรับชมกันได้นะครับผม อุ้ยสวัสดีครับทำอะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับสุดหล่อ
โอ้โหอันนี้คือทำอะไรทำไมมีเลื้อยๆด้วยมืออะ
กำลังแบบปะแบบฉลามนั้นชอบงับคุณนะครับแต่ผมชอบคุณงับจุ๊งมาอยู่
อ้าวโอเคแนะนำตัวให้หน่อยได้ไหมครับ
อ่ะสวัสดีครับหนูชื่อมารีนะครับ
มาลินามสกุลอะไรเอ่ย
เอเวอเรสต์ครับมารีเอเวอเรสต์
โอเคเล่นเล่นประเทศนี้นานหรือยังครับ
เล่นตั้งแต่ประเทศเปิดเลยครับ
โอ้โหแสดงว่ารวยแล้วไหมเนี่ย
ไม่เลยครับอาตังเปย์ผู้ชายหมดแล้วครับ10 กว่าล้านแล้วมั้งครับ
โอ้ 10 กว่าล้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วปกติชอบเป็นคนทำงานดำหรืองานขาวเอ่ย
เป็นคนที่ชอบไปยืนหน้าโรงพยาบาลและขอตังค์คนอื่นครับ
อันนี้แล้วได้เยอะไหมครับวันหนึ่งรายได้
อ๋อถ้าขอจริงจังก็ขอได้เยอะอยู่ครับ12,000แบบไม่ต้องฟาร์มครับ
ต่อชั่วโมงเลยเหรอครับ
แบบ ขอข้าวขออะไรฟรีหมดเลยครับ
โอ้อาชีพสบายนะครับเนี่ยอาชีพเนี้ย
ใช่ครับสบายเลยครับ
อืม
ใช้ความน่าใช้ความน่ารักให้เป็นประโยชน์ครับ
อันไหนลองทำน่ารักน่ารักให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ก็ก็ไม่ทำก็น่ารักอยู่แล้วครับ
อียะ
<chuckles>
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่ามีผู้ชายเดินเข้ามาปุ๊บแล้วเราจะทำแบบทำยังไงขอแบบขอตังค์เขาอย่างเงี้ย
สวัสดีครับพี่สายมีตังค์ให้หนูหรือเปล่าหนูไม่มีตังค์ใช้เลยครับ ประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
แล้วขออาหารนะขออาหารเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับแบบเดินเข้าไปพี่ชายมีข้าวให้หนูกินไหมหนูไม่มีข้าวเลยครับ
อืมอันนี้แล้วสมมติว่าถ้าเขามีเขาจะรู้เขาจะให้อีกป่ะเนี่ยถ้าสมมติอะมีคนรู้แผนเราแล้วอะ
ไม่เป็นไรครับหาคนใหม่ครับ
ไอ้ยาเป็นบังหรือเปล่าเนี่ย
หนูไม่ได้เป็นบางหนูรักเดียวใจเดียวแต่รักแค่หลายคนครับ
โอเคนะต้องทำใจนิดนึงนะถ้าใครมาจีบเราใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
จีบได้ครับเบอร์845398ครับ
โอ้โหอันนี้คือบอกเบอร์กันเรียบร้อยเลย
แต่ครับ ทักมาเลยครับ
อันนี้ได้ไปทำงานดำบ้างหรือเปล่าของประเทศเนี้ยครับ
โทรมาเลยก็ได้ครับจะโทรกลับ ทำครับทำบ้างบางจังหวะ
อืมอันนี้ชอบไปแบบตกฉลามจกปูนจกสายไฟหรือว่า แลกเงินแดงครับ
อ๋อชอบไปกับหนุ่มครับหนุ่มไปไหนทำนั้นครับ
ชอบ อืมขอแค่มีคนพาไปใช่ไหมเราไปหมดเลย
ใช่ครับ ขอแค่มีหนุ่มพาไปใช่ครับ
อืม ก็ดีนะมีคนจีบเยอะไหมครับประเทศนี้
มีเยอะไหมก็พอตัวครับ
แล้ว
พอตัว
แล้วจะบอกสมมุติว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งจะเข้ามาจีบเราจะบอกอะไรกับเขาอะครับ
อ๋อหนูไม่มีแฟนแต่หนูเป็นบางพี่รับได้หรือเปล่ารับได้ก็เบอร์หนูนี่นะ
เบอร์หนูนี่นะ
ใช่
งั้นอันนี้เป็น
845398ครับ
เหมือนเป็นเจ้าของมีมอะไรนะจุ๊บมั่วจุ๊บมั่วหรือเปล่าไหนลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีจุ๊บมั่ว
อายาโอเค
ว้า
งั้นมีอะไรจะฝากเป็นเฟซ IC ไว้ไหมครับเผื่อแบบเขาจะไปติดตามกันได้อะไรเงี้ยครับ
ครับเฟซ IG ก็มารีเอเวอเรสต์นะคะตามชื่อในเกมเลยครับ
โอเคอันนี้ก็สรุปก็คือไม่ได้บังเนาะแต่ว่าใครจะเข้ามาจีบก็รอคิวนิดนึง
ไม่ได้บางแค่รักหลายคนครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมมาให้ไว้10,000แล้วกันเผื่อว่าเอาไว้ตั้งตัวนะจะได้ไม่ต้องไปขอเขาเยอะอาจจะแบบสักชั่วโมงหนึ่งค่อยไปขอใหม่เนาะ
ครับขอบคุณครับ
ได้ครับไว้งั้นวันนี้พักแค่นี้เนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับเจอกันครับจุ๊บ
สวัสดีครับพี่ชาย
ครับผม
พี่ชายทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อมาขโมยท่อน้ำนิดหน่อยครับพอดีท่อบ้าน
มาขโมยท่อน้ำเหรอ
ท่อที่บ้านเสียครับ
ท่อที่บ้านเสียนะเอ้ยพี่ชายผมขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้
แนะนำตัวหน่อยได้ไหมว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อสุมีเอเวอเรสต์ครับ
ซูมิเอเวอเรสต์เหรอเล่นประเทศนี้นานยังครับเนี่ย
เอาเป็นปีแล้วครับถึงประเทศจะยังไม่เปิดไม่ถึงก็ตาม
เอ้ยเล่นเป็นปีเลยเหรอประเทศเปิดยังไม่ถึงปีเลยนะเนี่ย
เออเกือบแล้วครับอีกประมาณ2-3 เดือน
อ๋อแล้วก็ชอบสิ่งไหนของประเทศนี้ที่สุดครับ
ชอบ ชอบชอบ ชอบคนคนหนึ่งครับ
จริงเหรอครับเนี่ยสาวๆเยอะไหมประเทศเนี้ย
เยอะครับแต่มีเจ้าของหมดละ
จริงเหรอแล้วคนไหนที่ชอบเนี่ยบอกได้ป่ะแง้มๆได้ไหม
ความลับครับ
ความลับเลยเหรอ
อยู่เมืองบนเป็นผักชนิดหนึ่ง
เอ้ยเป็นผักชนิดหนึ่งด้วยอันนี้เขาจะไม่รู้จริงๆใช่ไหม
ไม่รู้ครับไม่แน่นอนไม่รู้
ไม่แน่นอนนะ
ไม่มีใครรู้แน่นอน
อ่าแล้วปกติงานที่ชอบทำคืองานดำหรืองานขาวครับ
งานดำครับผม
ไอ้ชอบทำอะไรเกี่ยวกับงานดำครับ
ทาสีดำครับ
ทาสีดำไม่ได้เรียกว่างานดำแล้วนะอย่างนั้นอ่ะ
เอาเหรอเอาก็งานสีดำไงอ๋อ
อย่างเช่น เออจกสายไฟจกปูนหรือว่าอันแรกเงินแดงหรือว่าตกฉลามอะไรเงี้ยชอบไหน
อ๋อต่อยหน้าตำรวจครับ
โอ้โหอันนั้นโหดเกินเดี๋ยวก็มาทั้งสอนอแล้วนะ
เอาเหรอเอาเหรอ
<laughs> อ่าชอบแนวไหนชอบแนวไหน
ชอบเป็นจกสายไฟครับ
จกสายไฟปกงั้นก็แสดงว่าปกติเนี่ยขับรถดีใช่ไหมขับรถยอดเยี่ยมอยู่เลย
ดีครับดีดีแค่ไหนแล้วที่เขาจับไม่ได้อะ
เอีย เป็นชูหรือเปล่าวะเนี่ย
ว้าย
<laughs> อ่าแล้วเราปกติเข้าเล่นช่วงเวลาไหนครับ
อ๋อไม่แน่ไม่นอนครับช่วงนี้
อ่าช่วงนี้เข้าเย็นๆหรือเปล่าหรือว่าเข้าดึกดึก
ใช่ครับเข้าดึกๆครับประมาณ1 ชั่วโมงเอ้ยประมาณ10 นาทีแล้วก็ออกประเทศเลยครับ
โอ้ยเข้าน้อยเกิน
อ่าเอาเหรอครับอ๋องั้นเปลี่ยนใหม่ก็ได้ครับเพราะปกติผมเข้ามารับของแล้วผมก็ไปเลยครับไม่ทักใครเลย
เข้าน้อยไป อ๋อ รับของ login เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่แต่เมื่อกี้คุยขยะอยู่หรือเปล่าวะหรือว่าท่าน้ำซ่อมน้ำเหรอ
อ๋อผมซ่อมท่อน้ำเมื่อกี้ พอดีจะเอาไปใช้ที่บ้าน
อืม
พอดีท่อผมเสีย
อ๋อโอเคดูน่าสงสารใช้ได้นะครับเนี่ย
ใช่ครับแล้วผมบอกตำรวจอะว่าผมแบบไปยืมสายแลนมาเขาก็ไม่เชื่อเขาไล่ผมอะคิดเอา
อ๋อแต่อันนี้ก็คือยังดีหน่อยนะถ้าเป็นน้ำถ้าเป็นแบบสายไฟนี่เขาไล่แล้วนะ
จริงครับจริง
<laughs> ตำรวจประเทศนี้ตึงไหมครับคุณซูมิว่า
งั้นแหละครับ
ยา
เดี๋ยวเจอรถเวทมนต์ผมก็เท่านั้นแหละ
เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลยอะครับ
อืมวาร์ปก็ไปอยู่ข้างหลังเขาอะ
ยืนยืนหน่อยครับผมขี้เกียจมุมมองข้างล่างอ่ะเออเออมันแบบว่ามองแล้วลำบากนิดนึงนะในการพูดคุย
อ่ะครับครับ
อ่ะแล้วถ้าปกติเนี่ย จะไปจีบนี่หนุ่มเป็นสาวซาวดีหรือเปล่าหรือว่าเป็นสาวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มาไม่จีบใครครับ
ไม่จีบเหรอส่วนใหญ่เขามาจีบเองเหรอ
อยู่คนเดียว ใช่ครับ
โอ้โห
มันมีแรงดึงดูดของโลก
เรานี่ฮอตใช้ได้นะเนี่ย
เมื่อวันก่อนก็โดนไฟเผาที่ทะเลเอาไม่ใช่
อุ้ยไฟอะไรไฟอะไรเผาที่ทะเลได้ครับน่ะ
ไฟกองไฟไงกองไฟ
อ๋อโอเค แล้วเคยไปยิงสัตว์ไหมยิงสัตว์ไหมยิง
เคยครับ
เป็นไงบ้างครับถนัดไหมครับหรือว่าไม่ไม่
แม่หมดทุกรอบครับ
สัตว์หมดทุกรอบเลย
กระสุนเนี่ยครับสัตว์ยิงไม่เคยโดนเลย
อ๋อ โอเครู้เรื่องนะ อืมมีอะไรอยากฝากบอกไหมครับถ้าสมมุติว่ามีคนจะมาจีบเราอะไรเงี้ยสุมิ
อืมอืม ตมก็บอกกันบ้างนะ
อ่าตอมอก็บอกกันได้นะงั้นให้ฝากอ้อนๆคนสักใครสักคนหนึ่งก็ได้
อืม
ถ้าจะอ้อนด้วยอ้อนด้วยคำไหนได้แบบอยากได้ตังค์เขาแบบขอตังค์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราไม่ได้หวังอะไรครับ
อ๋อไม่ต้องการอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อืมก็ดีครับดีครับ ปกติก็ฟาร์มด้วยงานดำเนาะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าสมมติมีคนจะมาซ้อนทำไงอ่ะ
มาซ้อนนี่คือ
เป็นสาวๆอย่างเงี้ยมาจกงานดำด้วยอะไรด้วย
อ๋อต้องดูครับว่า จะรู้งานไหม
รู้งานไหมเป็นต้องเป็นกิ๊กเหรอครับหน้า
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าแบบเหินเหินให้ทิ้งของอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคแล้วถ้าแบบเขาไม่ทิ้งของแล้วใส่ซูมิไปเลยอ่ะ ยัดคืนอะไรเงี้ยรวมๆแล้วแบบเขามีถึงห้าเส้นแล้วก็ยัดให้ซูมิห้าเส้นไปเลยเรียบร้อย
ก็ อ๋อก็ไปเคลียร์กันในคุกครับแค่นั้นแหละ
โอเครู้เรื่องเนาะ โอเคสุดท้ายนี้มีคำคมอะไรจะฝากไหม อืม
<coughs> ไปไม่ลามาไม่บอกสุดท้ายมาหลอกแล้วบอกว่ารักกัน
ปีอะอย่างตึงครับขอบคุณนะครับผมไม่มีอะไรจะให้เล็กๆน้อยๆก็เอาไปสัก10,000แล้วกัน ยังไงก็ถ้าใครฝากเจอทูมิก็ทักทายได้นะครับมี warp ให้ไหมมี warp เฟซ IC อะไรอย่างเงี้ยให้ผู้ชมไหม
อ๋อ ซูมิ Everett เลยครับ
โอเคซูมิ
SUMIEVERETT ครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับไว้เจอกันครับบ๊ายบาย
ว่าแต่มีตังค์ซื้อท่อน้ำไหมครับ
โอ้ย
ที่เกียจขโมยเขาแล้วอะ
ให้ไปแล้ว 10,000เนาะงั้นเราซ่อมต่อแล้วกันนะไปแล้วไปแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อ